ASUS ExpertCenter D5 Mini Tower computer เดสก์ท็อป PC เครื่องเล็กน่ารักสำหรับองค์กร เครื่องนี้มีดียังไงต้องไปดู สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนครับ พบกับผมตันใต้โต๊ะคอมนะครับ วันนี้เนี่ยผมมาอยู่กับเจ้า ASUS ExpertCenter D5 Mini Tower นะครับ ผมขอเรียกมันย่อๆสั้นๆว่า D500MA แล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น computer เดสก์ท็อป PC หรือว่า computer ตั้งโต๊ะสำหรับองค์กรภาคธุรกิจกิจการต่างๆนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับตัวเครื่องที่มีขนาดค่อนข้างเล็กกระทัดรัด ดีไซน์ดูมินิมอลไม่หวือหวา แต่ว่าประสิทธิภาพภายในเนี่ยขนกันมาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ เครื่องนี้มาพร้อมกับ CPU Intel Core i5 10500 RAM 16 GB DDR4 บัส 2666 MHz Hard Disk 1 TB การ์ดจอ Nvidia GeForce GT 710 นะครับ ก็บอกเลยว่าเครื่องนี้เนี่ยเป็นสเปคสำหรับทำงานครับ ไม่ได้เน้นเล่นเกมอะไรมากมาย รูปร่างหน้าตาตัวเครื่องดีไซน์เนี่ยเป็นสีดำนะครับ การออกแบบด้านหน้าเป็นดีไซน์แบบ two-tone ครับ คือด้านหนึ่งมีการเล่น texture ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นแผงตะแกรงสำหรับดูดลมเข้าได้ บริเวณนี้มีปุ่มเปิดเครื่องครับ พร้อมกับโลโก้คำว่า ASUS ExpertCenter ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อด้านหน้าเคสเนี่ยมาพร้อมกับ USB ทำให้เราไม่ต้องเอื้อมมือไปเสียบหลังเคสให้มันยุ่งยาก อีกทั้งมีพอร์ตเยอะที่ด้านหน้าตัวเคสเนี่ยทำให้เราสามารถเสียบอุปกรณ์ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ และบริเวณนี้นะครับก็จะมีcard reader ให้มาด้วย ถือว่าสะดวกมากๆเลย ส่วนโลโก้ ASUS อยู่บริเวณมุมซ้ายล่างของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ยังมีสิ่งพิเศษวินเทจหน่อยๆซ่อนอยู่หนึ่งอย่างนะครับ นั่นก็คือเจ้า DVD ROM ซึ่งก็สามารถกดปุ่มเปิดให้มันเด้งออกมาที่ด้านหน้าตัวเครื่องได้เลยนะครับ สามารถใส่แผ่น DVD ได้ความเร็วในการอ่านเขียนที่ 8x นะครับ ส่วนอื่นๆครับ ด้านบนก็ไม่มีช่องระบายความร้อนอะไรนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะมีช่องสำหรับ Air Intake เป็นแผงตะแกรงขนาดใหญ่ช่วยระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็ในส่วนของฝาข้างตรงนี้นะครับ สามารถถอดเปิดได้อัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆ ภายในได้ด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งฝาข้างเนี่ยเขาสามารถเปิดได้แค่ข้างเดียว อีกข้างหนึ่งไม่สามารถเปิดได้นะครับ เขายิงตัว rivet หมุดยึดมาทั้งด้านบนแล้วก็ด้านข้างเลย ตรงนี้ไม่สามารถเปิดได้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีตัวสติกเกอร์ ASUS แล้วก็สติกเกอร์ NVIDIA พร้อมกับสติกเกอร์ Windows 10 แท้ติดมาให้นะครับ เครื่องนี้มาพร้อมกับ Windows 10 แท้ด้วยนะสำหรับ Windows ที่ให้มานะครับ ไม่ใช่ Windows 10 Home แบบธรรมดา แต่จะเป็น Windows 10 Pro เพราะว่าถูกออกแบบมาสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจ องค์กรหน่วยงานต่างๆ โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่า Windows 10 Pro เนี่ยมีความ Security มากกว่า ปลอดภัยมากกว่า ปรับแต่งได้อย่างมากกว่า เหมาะสำหรับภาคธุรกิจโดยเฉพาะนะครับ ดังนั้นใครต้องการความ Security เลือกใช้ Windows 10 Pro จะดีที่สุดแน่นอนนะครับ ส่วนด้านหลังตัวเครื่องนะครับก็จะมาพร้อมกับพัดลมระบายความร้อน 1 ตัว ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับก็จะมาพร้อมกับ PS2 DisplayPort HDMI USB 2.0 4 พอร์ต RJ45 VGA แล้วก็ Audio Jack 3.5 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนพอร์ตที่การ์ดจอ GT 710 เนี่ยก็จะมีตัว HDMI DVI แล้วก็ VGA ให้มานะครับ และนอกเหนือจากนี้นะครับ ก็จะมีตัว Parallel Port กับ Serial Port ให้มาด้วย เป็นพอร์ตที่เอาไว้เชื่อมต่อปรินเตอร์เก่าๆ หรือว่าอุปกรณ์เก่าๆ ที่ยังคงใช้งานพอร์ตนี้อยู่ก็จะมีมาให้นะครับ เรียกได้ว่ารองรับ support อุปกรณ์ได้ทุกรุ่นทุกสมัยอย่างแน่นอนนะครับ รองรับภาคธุรกิจองค์กรอุตสาหกรรมที่ยังใช้อุปกรณ์รุ่นเก่าอยู่นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของ power supply ก็มีขนาดเล็กตามตัวเครื่องด้วยทำให้มิติตัวเครื่องโดยรวมเนี่ยมีขนาดที่เล็กมากๆนั่นเอง ส่วน detail รายละเอียดอื่นๆนะครับก็จะมาพร้อมกับ Bluetooth 5.0 Wi-Fi 6 รวมไปถึงเรื่องความแข็งแรงทนทานนะครับ ก็ระดับ military grade กันเลยทีเดียว ในส่วนของสเปคอื่นๆเนี่ยก็จะมีทั้ง CPU Intel Core i3 i5 i7 การ์ดจอเนี่ยมีรุ่นสูงสุดให้เลือกถึง RTX 2060 แล้วก็ยังสามารถอัปเกรดเพิ่ม SSD แบบ M2 PCIe NVMe ได้ด้วยนะครับ หรือว่าเราจะซื้อสเปค i5 ที่ให้ฮาร์ดดิสก์มา1 TB แล้วเราซื้อ SSD M2 มาใส่เองเข้าไปก็ได้ แล้วก็ยังสามารถอัปเกรดเพิ่มอุปกรณ์ที่เป็น PCI slot ต่างๆ เข้าไปข้างในได้อีกด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าในอนาคตเนี่ยเราสามารถอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆ เข้าไปให้กับมันได้อย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนเจ้า D500MA เครื่องนี้ประสิทธิภาพการทำงานจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับ CPU นะครับจากโปรแกรม CPU Z ก็เป็น CPU Intel Core i5 10500 Comet Lake 14 นาโนเมตร 6 Core 12 Thread Cache L3 อยู่ที่ 12 เมกะไบต์ครับ ส่วน RAM 16 GB ให้มาครบแบบ Dual Channel บัส RAM อยู่ที่ 2,666 MHz CL19 แล้วก็ RAM เป็นของ SK Hynix ส่วนประสิทธิภาพความแรงของ CPU นะครับ เมื่อเทียบกับ i7 10700 จะแรงน้อยกว่าเพียงแค่ 34%เท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าความเร็วของ CPU Intel Core i5 เนี่ยยังแรงแรงมากในยุคนี้นะครับ ซึ่งข้อได้เปรียบของ Intel Core i5 ครับจะมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างต่ำครับ อุณหภูมิ idle ครับอยู่ในช่วงประมาณ 30-40 องศาเซลเซียสเท่านั้น และก็ในส่วนของการทดสอบกับ Cinebench R20 นะครับ อุณหภูมิสูงสุดของ CPU ที่ทำได้เนี่ยอยู่ในช่วงประมาณ 80 องศาเซลเซียส แต่เอาจริงๆ อุณหภูมิการทำงานเมื่อ CPU Peak Load นะครับจะอยู่ในช่วงประมาณ 75 องศาเซลเซียสเท่านั้น แล้วก็สามารถทำความเร็ว clock speed ได้ที่ 3.8 กิกะเฮิรตซ์สามารถทำคะแนนรวมได้ที่ 3,117 คะแนน ส่วนการ์ดจอครับก็เป็น NVIDIA GeForce GT 710 ขนาด 28 นาโนเมตร CUDA Core อยู่ที่ 192 หน่วย RAM 2 GB แบบ GDDR5 ชิป RAM Samsung ความเร็ว boost อยู่ที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 954 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งตัวการ์ดจอเนี่ยก็ยังสามารถรองรับการเล่นเกมได้นะครับ อย่างเกม The Sims CSGO Overwatch .A LOL ซึ่งเป็นเกมที่กินสเปคไม่มาก บอกเลยว่าใครที่จะซื้อมาเล่นเกมนะครับผมก็ไม่แนะนำแต่ถ้าเกิดว่าอยากโหลดเกมมาลงเล่นเกมคลายเครียดก็สามารถทำได้ เกม The Sims ผมปรับกราฟิกไปที่ Medium ความละเอียดที่ Full HD ครับ สามารถทำ frame rate ได้ประมาณ 30-40 เฟรม per sec ก็สามารถเล่นเกมได้แบบลื่นๆประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่อง frame rate ก็สามารถเล่นได้แบบสบายๆอย่างแน่นอน แต่สำหรับเจ้า D500MA เครื่องนี้นะครับ ใครที่จะซื้อไปเล่นเกมโดยเฉพาะเนี่ยผมก็ไม่แนะนำเพราะว่าเขาออกแบบมาเน้นการทำงานนะครับ CPU Intel Core i5 เนี่ยก็รองรับการทำงานได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกราฟิก Photoshop Illustrator หรือว่าตัดต่อวิดีโอการทำงานผ่านเบราว์เซอร์ เอกสารต่างๆ ก็สามารถรองรับการทำงานได้ทั้งหมด รวมถึง RAM 16 GB เนี่ยก็ยังทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างหลากหลาย ครอบคลุมเปิดหลาย ๆ โปรแกรมพร้อมกันได้อย่างไม่มีสะดุดแน่นอนนะครับ ยกเว้นฮาร์ดดิสก์1 TB ก็อาจจะช้าไปบ้าง แนะนำว่าควรอัปเกรดเพิ่ม SSD จะดีกว่านะครับ และในส่วนของซอฟต์แวร์ Utility ครับ กับ MyASUS ก็สามารถดูมอนิเตอร์การทำงานของตัวเครื่องได้ตรวจสอบระบบตรวจสอบฮาร์ดแวร์ ข้อผิดพลาดของระบบนะครับ รวมถึงยังสามารถติดต่อ support จากทาง ASUS ได้โดยตรง ดูหมายเลขผลิตภัณฑ์ ดูการหมดอายุการรับประกันต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นซอฟต์แวร์เดียวที่รองรับการทำงานได้ทุกอย่างของตัวเครื่องนี้เลย เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเจ้า ASUS ExpertCenter D5 Mini Tower เครื่องนี้ครับ ผมก็ต้องบอกว่าใครที่กำลังเป็นองค์กรทำออฟฟิศหรือว่าหน่วยงานการศึกษาโรงงานต่างๆเนี่ยต้องการ computer เดสก์ท็อปตั้งโต๊ะ ไปใช้งานในออฟฟิศห้องสำนักงาน หรือว่าให้พนักงานในบริษัทเนี่ยใช้งานกันนะครับ เครื่องนี้ถือว่าน่าสนใจเลยนะฮะ แล้วก็ต้องบอกว่าเจ้า D5 เครื่องนี้เนี่ยเขาจะไม่ค่อยวางขายกันในร้านค้าทั่วๆไป เพราะว่ามันเป็น computer แบบ business นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็สามารถติดต่อซื้อขายมาทางบริษัท ASUS ประเทศไทยได้โดยตรงเลยนั่นเอง วันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับ กับเจ้า ASUS ExpertCenter D5 Mini Tower เครื่องนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับ แล้วก็ขอบคุณทาง ASUS ด้วยที่ส่งเจ้าเครื่องนี้มาให้ผมได้ review วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย